สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พวกเราอีซูซุบำรุงยนต์สุรินทร์
พวกเราอีซูซุบำรุงยนต์สุรินทร์
นะครับวันนี้เรามาทำอะไรที่ไหนครับพี่แจ๋ว
วันนี้นะคะพี่เจ๋าพามาเยี่ยมลูกค้าเก่านั่นเอง ซึ่งลูกค้านะคะได้ออกรถอีซูซุตอนเดียวเครื่อง สามพัน กับเราไปนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนลูกค้าเดี๋ยวเราไปพูดคุย
ครับผม
แล้วก็สัมภาษณ์เกี่ยวกับธุรกิจลูกค้า
แล้วการใช้งานของอีซูซุของเราเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไป
ใช่
รู้จักกันครับ
โอเค ตามมาเลยค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่าอยากให้ลูกค้าแนะนำตัวนะคะ ว่าทำอะไรอยู่ที่ไหนแล้วคือธุรกิจทำมานานหรือยังอะค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็คุณแม่ชื่อนิชาภาแสนศรีนะคะ ทำธุรกิจมาอยู่ประมาณหกปีแล้วค่ะ เกี่ยวกับการผลิต เสารั้วท่อ เสาบ้านนะคะ แล้วก็บริการส่งสินค้าให้ลูกค้าด้วย
ค่ะแล้วโดยโดยปกติแล้วคือวิ่ง
ค่ะ
ระยะทางใกล้ไกลขนาดไหนคะลูกค้า
ไกลสุดก็ประมาณห้าสิบกิโลอะค่ะไปกลับก็เป็นร้อยเนาะห้าสิบกิโล
ห้าสิบกิโล อ๋อโอเค
ส่งส่งของให้กับลูกค้า
ค่ะ
ในรถที่ของลูกค้าใช้งานอยู่นะครับ ที่เป็นตัว
ค่ะ
รถอีซูซุนะครับลูกค้ามีความประทับใจอะไรยังไงกับตัวรถบ้างนะครับ
อ๋อค่ะ ก็ประทับใจอะค่ะ ช่วงนี้น้ำมันแพงมากอีซูซุตอบโจทย์เราได้ ประหยัดน้ำมันแล้วก็การขนสินค้า สามารถบรรทุกได้เยอะ เพราะว่า เวลาเราเราบรรทุกสินค้าเยอะอะถ้ารถไม่แรงอะ มันจะทำให้เราเสียการอย่างเราจะพุ่งขึ้นถนนอย่างเงี้ย ติดไฟแดงเราเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะชะงักใช่ไหมคะแต่ว่าอีซูซุตัวเนี้ยเครื่องสามพัน มันตอบโจทย์ได้ โดยที่เราไม่ทำให้ รถข้างหลังมาเป็นภาระให้กับข้างหลังเนาะเพราะว่าเราออกตัวมันก็ออกตัวได้ดีอะ
วันที่รับรถอะค่ะ ก็คือในการตัดสินใจออกอีซูซุเนี่ยคือขั้นตอนของการออกนี่คือยุ่งยากไหมคะคุณแม่
ค่ะ โอ้ยไม่ยุ่งยากเลยค่ะ มีเงินสามหมื่นหรือสี่หมื่นแค่นี้ก็ออกได้แล้วค่ะ
โอ้
ส่งงวดก็ไม่แพง
ค่ะ
เราสามารถส่งได้ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ ในวันออกรถคุณแม่เล็กก็คือออกรถอีซูซุสปาร์คนะคะเป็นเครื่อง
ค่ะ
สามจุดศูนย์ นะคะก็คือวันออกรถใช้เงินแค่
ค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพัน
ใช่ค่ะสามหมื่นเจ็ดก็มีรถดีๆใช้แล้วค่ะ
แล้วการทำสัญญาไฟแนนซ์นี่คือยุ่งยากไหมคะเอกสาร
ง่ายมากเลยค่ะ ไม่ยุ่งยากเลย
ออกง่ายมากอันนี้การันตีจากลูกค้าเลยนะคะ
ออกง่ายมากค่ะ ใช่ค่ะดีจริงค่ะ อันนี้จริงเรื่องจริงค่ะ
โอเค
สำหรับแม่เล็กครับ
ค่ะ
ประทับใจอะไรในตัวรถอีซูซุแล้วก็ที่ปรึกษาการขายของอีซูซุบ้างครับตั้งแต่การเริ่มจองรถ
ค่ะ
จนถึงการขายรถแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีนะคะ เจ้าหน้าที่ตั้งแต่วันจองรถ จนกระทั่งวันออกรถ จนกระทั่งหลังการขายมาดูแลว่าเป็นยังไงบ้างการใช้รถ
ครับแล้วคันนี้ออกกับใครครับ
นะคะ เนี่ยออกจากน้องแจ๋วคนสวยเราเนี่ยนะเนี่ยนางตามตลอดเลย นางบริการดีเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
ถ้ายังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแม่เล็กนะครับ
ค่ะค่ะ
ของลูกค้าอีซูซุของเรามากๆเลยครับ ที่ ให้ข้อมูลนะครับ การสัมภาษณ์ในวันนี้
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ